มโนบุพังคมาธัมมา มโนเสธามโนมยา มนัสสาเจปทุเถนะภาสติวากโรติวาตะโตนังทุกขมะเนวติจักกังวะวะหะโตปะทัง ซึ่งแปลว่าใจ เป็นผู้นำ ทุกสิ่งทุกอย่าง ใจเป็นใหญ่ทุกอย่างสำเร็จได้ด้วยใจ ถ้าคนเรา มีใจชั่วเสียแล้วนะ การพูดการกระทำก็พลอยชั่วไปด้วย เพราะการพูดชั่ว ทำชั่วนั้นทุกย่อมตามสนองเขาเหมือนล้อหมุนตามรอยเท้าโค ฉะนั้นเราทำอะไรก็ตาม จะปรุงอะไรก็ดี คิดอะไรก็ตาม มันกลับมาสู่คนนั้นทั้งหมดเลย คิดพูดทำ สำเร็จล้มเหลวอยู่ที่ คิดพูดทำและคนคนนั้น